ครับ สวัสดีนะครับผม อยู่กับชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่งฮะ โอ้ ไปเข้าห้องน้ำมาแป๊บเดียวครับ ใครขึ้นขับนี่ โอ้ ใครมาแอบขโมยขับรถผมนี่ ขออนุญาตอย่าง <laughs> เราใคร ใคร
เนี่ยมีคนเดียวเลย
ใครล่ะ ใครมาขโมยขับรถนี่ โอ้ นี่ครับ ทำงานคู่กันเลยครับ อาจารย์ชายเหรอ
อาจารย์ชาย
โอ้อาจารย์ชายครับ คิดว่าใคร
อาจารย์ชายกับลูกศิษย์เจมส์
อาจารย์ชายกับ อะไรนะ เจมส์รถขุด
จริง
เจมส์รถขุด เมืองอีสานครับนี่เท่เท่ได้อยู่ <coughs> เจมส์รถขุด
เมืองบุรีรัมย์
เมืองอีสาน เจมส์รถจก เมืองอีสาน เขาท่าเขาท่าเอาชื่อนี้ไปเลยครับ ตั้งเป็นชื่อช่องไปเลย บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เมื่อเช้าผมเห็นฝูงชะโดตรงเนี้ย4 ฝูงนะ อู้เยอะมากเลยมีแต่ฝูงลูกคอกตัวใหญ่แล้วประมาณนี้ เต็มเลยอ่ะโอ้โหผมสะดุ้งเลยคิดว่าอะไรมองไปโอ้โหชะโดครับ เดี๋ยวเสร็จผม ไปเอาเบ็ดก่อน
น้ำเริ่มแห้ง
ฮะ
เริ่มแห้งเรื่อยๆเรื่อย
เขาเปิดไปโน่นป่ะ
จะได้เดินกลับทาง
เดี๋ยวต้องไปเอาเบ็ดครับ ว่าจะซื้อใหม่ก็ไม่มีตังค์นะ <laughs>
ยังไงไม่มี
รถเอาไปหมดแล้ว <laughs> งานเร่งครับ เร่งอย่างเดียว โอ้ ขมักเขม้นเลยครับ แน่ เขาให้ไปขุดไม่ได้ไปดึงสโลป เอาอีกแล้วไปบอกดิแล้ว ไม่ต้องดึงสโลปให้ขุดแบบนี้
เขาแกเห็นนี่ไงผมทำมาหมดแล้วแกก็ตาม
อ๋อตรงนี้ที่ขุดลึกเมื่อกี้นะ ข้างล่างผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่
แล้วมันเดินไปเรียบ แต่ก็ฝนตกอีกลูก
เงาแวบเลยนะครับ
เดี๋ยวฝนตกใส่อีกลูก
นะดูเขาดึงสโลปเลย ดูครับ ปรมาจารย์ กับน้องเจมส์ อยู่ข้างล่างครับโยนดินขึ้นบนครับ อาจารย์ชายกลัวลืมวิชาครับ นี่ <laughs> ไม่ได้ลืมหรอกครับผมไปเข้าห้องน้ำครับ ผมให้แกขับช่วยแป๊บหนึ่งครับ ขับนานไม่ได้หรอกให้อาจารย์ชายขับนานไม่ได้ แกปวดหลังปวดขา แกอายุเยอะแล้ว บรรยากาศน่าผูกเปลนอนนะครับ ลมเย็นๆ เราไอไป ยืนชี้สั่งเลย ไป มา
โอ้ยมันกล้าสั่งอาจารย์ใหญ่
แกล้งเขาหน่อยมาพี่พาไปทำ
โอ้
ขุดดีๆเลยอะไร
เขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว
โอ้ เอาชี้เลย ทำยังไง ขุดยังไงขุดดีๆหน่อย
ไม่มากล้าสั่งอาจารย์ใหญ่ เดี๋ยวเขา เรียกแล้วเรียกแล้ว
เขาให้ขับ ดึงดินไม่ใช่มากวักมือเรียก ขับอีก ขึ้นขับรถผมได้ไงนี่ ผม
อากาศมันร้อน
ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเอง เอ้า
อากาศมันร้อนเลยขึ้นมาลองดูที่ไม่ได้ขับนานแล้ว
ดู จานชาย
ไม่ได้ขับนานแล้วฮะ
นานแล้วเนาะ กี่ปีแล้ว
อุ้ยเป็นปีแล้ว
เป็นปีอีกแล้ว
ไม่ได้ขับมาเป็นปีแล้ว
หรือจานชายบอกว่าไม่ได้ขับเป็นปีแล้วครับ
เลยลองดู
เย็นไหม
นะ
แอร์เย็นไหม
เย็น
ธรรมดา รถแรงนะ
นะ
รถแรงธรรมดา
พอรถแรงต้องแอร์เย็น เดี๋ยวโกยเล่นๆกันเด้ออย่าเพิ่งด่วนกลับเด้อ
ครับ อาจารย์ชายไม่ต้องเอาตัวนี้ออกเยอะหรอกเอาแต่ตีนล่างออกอ่ะ
เพราะว่านี่มันจะได้
เดี๋ยวมันเอื้อมไม่ถึง ครับ
เอาแรงหินแกจะสลบไหมฮะ จะได้ลง
เอา ขอบคุณครับโอ้อาจารย์ชายบอกว่า อากาศร้อนครับ <laughs> ลองดูหน่อยเอา เอ๊ะ ชี้มือสั่งนี่เรา ไม่ได้ไม่ใช่
เอ๊ะวันนี้จะส่งไลน์ไปไหม มันเป็นยังไงเนาะ
หมดแรง
ตอนมีรถดำนี่โอ้ยยกเอายกเอามาอยู่เลยๆแล้วเนี่ย
อ่ะเรามาดูใกล้ๆนะครับ อาจารย์ชายปะทะน้องเจมส์ จัดไป สไตล์น้องเจมส์ครับ เนิบเนิบ นิ่มมากเลยครับการขับรถ นิ่มทั้งคู่ครับ นี่ อาจารย์ชายก็อายุเยอะแล้ว อ้าว
หน้าเขาจะเอาไปทางไหนนะ
คันไหน
หน้าเขา
ไปตรงนั่นแหละ
ตรงนั้นบอก
เอาไปมุมโน้นนะเห็นไหมมุมนั้นนะ
มุมสุดเลยนะ
ครับ ขามันนะ
เดี๋ยวมันมานี่มันมาโค้งนี่บอก
ไม่โค้งตรงเลย อันนี้ตรงไปโน่นเลย
มันโค้งตรงนี้มันยากเลยดิ
เป็นไรหรอก เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจ ทั้งคู่ครับ ก็อยู่ด้วยกันช่วยกัน มีอะไรก็ปรึกษากันครับอยู่แบบพี่แบบน้องครับ ครับสำหรับที่นี้บ๊ายบาย